โลโลโลเอออุ้ยไฟดูด Hello lady and gentlemen lady boy lady girl and เกกึ่งอืมลาเจ มือนี่พออน่ะสิ Listen listen เยี่ยม เฮ้ย สู่ขึ้นสิเวพ่อกันโดนนะมือนี่น่ะพออสิมาให้โอวาทปฏิลาจารึก เฮ้ย มาแล้วพออคือแต่ละปฏิเนี่ยเอ๊ะไปตายทั้งไหนเนาะพอ พอ นี่พออยู่ไหน เอา เอาเด็กๆมาแม่ เอาเด็กๆพอ ทุกคนจับมือ เย้เย้ อ้าวสุดติดเลย
มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมาก
โอ้ย กดคนนะคะ อ่าเชิญพอที่หน้าเหมือนนกแก้วค่ะ
อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะโรงเรียน ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่โรงเรียนชะนีจริงผอดรพิรัตน์นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนต้องเคารพกฎของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นการด้านแต่งหน้าคุณไม่อยากให้แต่งโตอินเท่าไหร่นะมันเหมือนบุญบั้งไฟ คุณก็ไม่อยากให้แต่งมาในดอกเรื่องหน้าโตอินโตยังดอลลี่อายมาสั่น แล้วมันขึ้นดวงโกนี่จะไปหาเหตุเด้อถ้าตาสีฟ้าสีแดงเจ้าของยังไม่ได้คือนั่งเงือกเด้ ปากสีส้มสีแดงจะไปหาท่าเออถ้าสีนูแต่อยู่ในคู่อนุญาตอยู่เออมันคือลิงคือคางอย่าไปหาเห็ดคือขิ้งข้องยักษ์นี่เนาะอย่ามาเห็ดแบบนั้นเป็นอันขาดไปแต่บอต้องเคารพกฎต้องกินนมตามกฎของโรงเรียนพอเราได้ทำมีนมแจกเข้าใจบอที่ครูบอกเข้าใจบอ
เข้าใจครับ
เอาถือว่ามีดีแอกกันนะคือมาปากนะ
เข้าใจค่ะ
เออเนี่ยเด็กครูอารมณ์คุณคือไม่ได้กินฮอร์โมนฮอร์โมนมาถึงทีนี่
แม่
ยายคุณเดี๋ยวโมโหเข้าใจบอแหม่
แม่
เอาไปคุณหน่อยพัฒนาคือโรงเรียนไปไม่ได้เรียนในเรียน
ได้ค่ะ
เท่านั้น
ไป